ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้ขนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะกับอยู่หลังบ้านคือเก่าครับผมสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับเป็นแนวกินบ้านๆบ้านคักบ้านแน่นะครับบ้านที่สุดในโลกเลยครับผมเป็นแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เป็นแกงหน่อไม้สดนะครับหน้าเพิ่นไปหาอยู่มาแต่นานะครับไปขุดเอาอยู่นานั่นแหละเออแกงใส่เห็ดอัน เห็ดฟางนะครับแล้วก็ที่ที่เด็ดนะครับผมใส่นี่พร้อม เป็นปลาแดกอึ่งครับผมนี่แกงหน่อไม้ปลาแดกอึ่ง ที่สำคัญนะพี่น้องเมืองอันนี้ครับผม อันนี้เป็น ปิ้งปลาแดกหรือหมกปลาแดกนี่แหละทรงเครื่องเรียบร้อยใส่ตะไคร้ใส่ใบบักกูดนะเดี๋ยวผมแกะให้มึงโอ้มองนี่บ่มีมองวางพี่น้องนะต้องขอโทษขออภัยหลายโอ้ยเนาะ เออมองนี่บ่มีมองวางกับว่าเป็นอย่างดอกนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำแล้ว นะปลาแดกเวลามันถือไฟนะถือความร้อนมันจะกลายเป็นน้ำครับผม นี่ นะผมให้พี่น้องเมืองก้อนนี้แล้วกัน พี่น้องที่เห็นบ่เนาะบัดนี้พี่น้องมึง นะสีสันนะครับโอ้บ่ต้องอย่างมากมายหรอกนะเอาไว้นี่เอาไว้จ้ำเออ มาข้าวเหนียวคือเก่าผมมา โอ้แซ่บๆเลยครับผม โอ้ย แซ่บๆเลย อืม ยังไม่อีกเลยเว้ย โอ้ หอม หอมน้ำมันยานาง อืม นี่ปลาแดก นี่หอมใบบักกูดหอมตะไคร้ครับผม แล้วก็หัวหอม จำเป้ไปก็ผม นี่ <laughs> อืม ขนาดผมล่างสองสามน้ำแล้วยังเค็มขึ้น อืม บ่ค่อยเค็มมาเลย จะได้ผมบ่มีหม่องวาง จำเอา <laughs> จำแหงไว้เค็ม ตัวหอมดีเป็นยังไง อืม หน่อไม้สดๆเนี่ย เวลาเอามาแกงนะพี่น้อง ผมบอกได้คำเดียวเลยนะ แซ่บ <laughs> เพราะมันบ่ได้ผ่านการต้ม มันบ่ได้ผ่านการดองการอัดการหมัก โอ้เขาทาอยู่นะพี่น้องนี่ จำแหงกับบ่ได้ เค็มหลาย อืม ปลาแดกอึ่งกับบ่ธรรมดานะ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะ เป็นเมนูที่ แซ่บ แกงหน่อไม้สดๆนะ อืม ปลาแดกอึ่งสดๆพี่น้อง อืม ปลาแดกนี่ก็จ้ำแห้งไม่ได้ <laughs> โอ้ยเค็มคักเค็มเนี่ย โอ้ จะกินต้มอึ่งเด้ ขอให้อึ่งออกอีกรอบนะพี่น้องนะ ผมจะกินคักๆเลย โอ้ ยำลูกโดดแล้วบัดนี้พี่น้อง หน้าเป็นใจบักอือพ่อม เป็นบักอือบักอือน้อยๆกับบักอือเหลือง แต่บักอือเหลืองผมบ่มักปานใดนะ อืมผมบ่มักใส่ปานใด อืม เครื่องถาด ป้าถั่ว โอ้มีแหงอีหลีพี่น้องนะครับได้กินเมนูแบบเนี้ย โอ้ผมอธิบายไม่ถึกนะครับบอกได้คำเดียวว่าแซ่บแซ่บครับอีหลี เอาพี่น้องเอาละนะครับนะสุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเอียงมากมายหรอกพี่น้องนะครับนะ ถ้าติดตามเมนูหน้านะครับว่าพี่จ้าจะมีอย่างมานำเสนอให้พี่น้องได้เมืองไม่พี่น้องได้ สัมผัสไม่พี่น้องได้ม่วนซืนเฮฮานำหมองนี่ครับผมพี่จ้ารู้สึกว่านะพี่จ้าบ่ได้กินจระเข้โดนแล้วนะอยากกินจระเข้หั่นพี่น้องนะครับเดี๋ยวทาติดตามเมื่อแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจัดเมนูพิเศษอีกเมนูนึงครับผมนะจระเข้หั่นเป็นตัวเลยครับผมถ้าติดตามมึงนะอ้าวพี่จ้าจังไหนก็ต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาทักทายที่เข้ามา แนะนำสิ่งดีๆให้กันนะครับหรือแนะนำติเตือนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะขอบคุณหลายๆพี่จ้าโบมีอย่างไปตอบแทนพี่น้องดอกนะครับผมนอกจากคำว่านี่แหละครับผมความแซ่บความซื่นความมันความเฮความฮานะครับให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับนะพี่จ้าต้องขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับแล้วกลับมาพบพ้อกับผมนะพี่จ่านะครับในมือหรือมือต่อๆไปนะครับพี่จ่าสัญญาเลยนะครับว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นนะพี่จ่าจะพาพี่น้องนะครับออกไป ย่างตามตลาดตามถนนคนเดินนะครับของทุกจังหวัดเลยครับผมนะผมจะเน้นของโซนอีสานก่อนผมจะเก็บให้เบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง นะครับออกไปทางเหนือออกไปทางตะวันตกนะครับผมจะเก็บให้เบิดเลยนะพี่จ่าสัญญาเลยครับผมนะบ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะเดี๋ยวพบพ้อกันแต่ละจังหวัดแต่พี่จ่าจะแจ้งนะครับว่าจะไปจังหวัดใดจะไปเมืองใดนะครับนะกับพี่น้องอยู่แถวนั้นก็อย่าลืมมาบอกกันมาทักทายกันแล้วกันนะครับนะขอบคุณหลายๆนะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.